ในปี 2509 มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงนำออกฉายทั้งหมด 38 เรื่อง เรียกว่ามากที่สุดของหนังมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมาในแต่ละปี น่าเสียดายครับ นับถึงปัจจุบัน หนัง 38 เรื่องของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้น เหลือให้ดู เหลือให้เผยแพร่อยู่เพียงแค่ 11 เรื่องครับ และในจำนวน 11 เรื่องนั้น จะมีอยู่แค่ 8 เรื่องนะครับที่เป็นแผ่น VCD หรือว่าแผ่น DVD ออกจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนอีก 3 เรื่องจะเป็นหนังที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ แล้วก็นำออกฉายให้ชมกันฟรีๆทั่วประเทศนะครับ เรื่องนี้มิตรชัยบัญชาพบกับนางเอกใหม่นะครับ คุณรักชนกจินดาวันนะครับ หนังชื่อเรื่องว่าเพื่อนรัก คุณรักชนกนั้นเล่นเป็น 2 บทนะครับ เป็น 2 ตัวนะครับ มิตรชัยบัญชาก็มีบุคลิกแปลกๆนะครับในหนังเรื่องนี้นะครับ คนดูแล้วก็หัวเราะนะครับ เป็นผลงานการกำกับของคุณสิริจินดานะครับ หนังเรื่องเพื่อนรักนั้นเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังเอ็มไพร์นะครับ เมื่อวันที่ 9 เดือนธันวาคม ปี 2509 ครับ สาเหตุที่เห็นว่าภาพเหมือนกับไม่ค่อยชัดนะครับ ทั้งๆที่เนื้อฟิล์มนั้นยังคงใสปิ๊งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการทำวิดีโอ U-matic นะครับในระบบเก่านะครับ ก่อนที่จะมีระบบ HD เข้ามานะครับ ฟิล์มชุดนี้นั้นเป็นฟิล์มของบริการหนังใหญ่นะครับ อยู่ที่แถวแถวเฉลิมกรุงนะครับ มีผู้ที่เหมาซื้อไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ จ้างนักพากย์นะครับ มาพากย์เสียงไว้ เรียกว่าเป็นเทป U-matic นะครับ ต่อมาก็จึงมีการนำมาผลิตเป็น VCD นะครับ โดยบริษัทเลปโซ่นะครับ จึงทำให้พวกเรามีโอกาสเห็นหนังมิตรชัยบัญชาเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ตัดมาเป็นหนังตัวอย่างให้ดูสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะบันทึกว่านี่คือหนังเรื่องเพื่อนรัก ที่เคยออกฉายเมื่อปี 2509 นะครับ และปัจจุบันก็เป็นหนึ่งใน 266 เรื่องของหนังมิตรชัยบัญชานะครับ ที่ยังมีฟิล์มเหลือ แล้วก็มีโอกาสได้ดูได้เผยแพร่กันครับ